มากเลย แสดงได้ดีมากเลย กระทัดรัดได้ใจความนะคะ กลุ่มที่สองที่จะแสดง คุณครู โอ้ ครูตั้งจิตอธิษฐานก่อนนะคะ โอ้
อาจารย์ดอกเตอร์ yasothara
มามามาจะได้แสดงให้เสร็จลูก ยังไงมันก็ต้องแสดงอยู่แล้วแหละ มันต้องขึ้นเขียงอยู่แล้วแหละ อ่า อันดับแรกจะเป็นการนำเสนอบทความเรื่องของการคบมิตรนะคะ ตัวแทนของผู้นำเสนอเชิญค่ะ กลุ่มพี่พราม yasothara ค่ะ อ่า ผู้ชายด้วยลูกมา อ่ะ อ่า ผู้ถือป้ายค่ะ ผู้ถือป้ายค่ะ มา มาด้านกลางเลยลูก ถือไมค์ค่ะ
นมัสการพระอาจารย์ สวัสดีคุณครูและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ดิฉันเด็กหญิงกันสกุลด่านกระโทกอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งค่ะ
กับผมนายวิทยวัฒน์ ชื่อเล่นชื่อบอลครับ
วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการคบมิตร การคบมิตร มิตรแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ มิตรแท้และมิตรเทียม มิตรแท้คือ หนึ่ง ช่วยเพื่อน สอง ไม่เล่นการพนัน สาม ตั้งใจเรียน สี่ ไม่ยุ่งกับยาเสพติด ห้า ไม่ว่าร้ายผู้อื่น หก ชักจูงเพื่อนไปในทางที่ดี เจ็ด ไม่ทำร้ายจิตใจเพื่อน แปด ให้คำปรึกษาเพื่อน เก้า ควรตักเตือนเพื่อนเมื่อเพื่อนทำผิด สิบ มี ความคิดบวก
มิตรเทียมหนึ่ง ชวนเพื่อนไปทำความผิดสองเล่นการพนันสาม ไม่ตั้งใจเรียนติดสารเสพติดสี่ใส่ร้ายผู้อื่นห้า ทิ้งเพื่อน เวลาเพื่อนเดือดร้อนหก ชวนทะเลาะวิวาทเจ็ด โยนปัญหาให้เพื่อนแปดพาเพื่อนเสเพเก้า มีความคิดลบสิบ มีชีวิตที่ไม่พัฒนา
กลุ่มมสามทับหนึ่งขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะปรบมือค่ะ การนำเสนอในการคบมิตร มิตรก็จะมีทั้งมิตรแท้และมิตรเทียมนะ ลักษณะมิตรก็จะพาเราไปในที่ต่างๆ ดังนั้นก็จึงมีข้อสรุปว่าการคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนั่นเองนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นการแสดงละครสั้น ว่าด้วยเรื่องของการ คบมิตรนั่นเองนะคะอ่ะตัวแทนตั้งเก้าอี้ค่ะ ตั้งเก้าอี้จ้า ซึ่งในเรื่องนี้นะคะจะนำเรื่องที่ปรากฏในพระไตรปิฎกนะคะว่าด้วยเรื่องของตอนนางจินจมาวิกาใส่ร้ายพระพุทธเจ้าว่าได้ตั้งครรภ์กับพระพุทธเจ้านั่นเอง จนเกิดเรื่องราวนะคะไปสู่เมือง เชตวันไปสู่ อารามต่างๆนะคะจนเป็น